พี่ทอพารวยครับหนึ่งธันวาครับห้าสองบนสองสองล่างเข้าทั้งบนทั้งล่างครับงวดที่แล้วก็ให้มาสองห้าห้าสองนะครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมสองห้าหกแปดครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของพี่ทอพารวยครับ งวดนี้มาซาแน่ครับผมเนาะ ถ้า เอฟ ซี ทางช่องจำได้ครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาครับผมเนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ สองห้าห้าสองบนแล้วก็สองสองล่างครับงวดที่แล้วก็ให้มาที่สองห้านะครับเลขออกห้าสองครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามเนี่ยเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับ <coughs> นี่ครับ หนึ่งธันวานะครับผมเนาะ บนให้มาแค่สามคู่ครับหนึ่งห้าแปดห้า สองห้าเลขออกครับสองห้าสองครับ แล้วก็ล่างนะครับผมเนาะล่างก็ให้ที่สองสองนะครับ งวดที่แล้วนะครับผมเนาะสิบหกธันวาครับ นี่ครับ ให้มาสองห้าครับ ล่างออกห้าสองนะครับผมเนาะ ก็ถือว่าช่วงหลังมานี่ครับผมเนาะของพี่ทอพารวยครับก็ถือว่าน่าติดตามมากครับผมเนาะเขาบ่อยมากครับผม แล้วก็มี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากว่าพหัส จะทำคลิปสรุปเด่นล่างวันไหนวันนี้นะครับผมเนาะ วันนี้นะครับจะทำคลิปสรุปเด่นล่างให้นะครับ เพราะว่าครับผมเนาะ ผมทำคลิปสรุปเด่นล่างมาสองงวดครับผมงวดแรก แปดสำนักชนกันที่สองเลขก็ออกที่ สองสองล่างครับแล้วก็งวดที่แล้วครับ สรุปเด่นล่างเด่นที่ห้าครับ สรุปเด่นล่างเด่นที่ห้า สิบสำนักนะครับล่างก็ออกห้าสองครับ นี่ครับ เดี๋ยวมือนี้ครับผมเนาะจะทำคลิปสรุปเด่นล่างให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี ทางช่องถามมาว่าพหัสอย่าลืมตามแม่สระบุรีโค้งสุดท้ายนะ เดี๋ยววันนี้ครับผมเนาะ จะโทรหาแม่สระบุรีนะครับ นี่ครับโค้งแรกแม่ให้มาแล้วครับผมเนาะ บนเด่นที่แปดรองหกครับเลขติดหรือว่าหลักหน่วยบนครับมีศูนย์มีสี่มีเก้าครับบนแปดศูนย์แปดเก้าล่างครับเด่นที่ห้ากับแปดครับ เลขติดล่างครับเก้าศูนย์หนึ่งสองครับ เน้นที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับล่างจับคู่ให้ที่ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมือนี้ครับผมเนาะจะโทรหาแม่สระบุรีนะครับรอติดตามชมได้นะครับ มาครับผมเนาะพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมมาดูของ พี่ทอพารวยดีกว่าครับ ก็ถือว่าช่วงหลังมานี่ พี่ทอพารวยครับ แม่นครับผมเนาะเขาบ่อยมากครับผม งวดนี้พี่ทอพารวยส่งมาให้ครับ <coughs> นี่ครับ ล่างเด่นที่สามรองสี่ครับ สามห้า สามแปด สี่สาม สี่ห้า สี่หกครับ แล้วก็ บนนะครับบน บนเด่นที่เก้า รองหนึ่งครับ ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ศูนย์เก้า แปดเก้า เจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับผมเนาะ มาครับผม บ่เป็นการเสียเวลาครับผมเนาะ พา เอฟ ซี ทางช่อง มาเอาแนวทางของพี่ทอพารวยนะครับทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะ พี่ทอพารวย มาครับ ขยายก่อนแป๊บหนึ่งครับผมเนาะ <coughs> วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าแล้วครับผมเนาะใกล้ปีใหม่แล้วครับผมก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่จะเดินทางกลับมาเยี่ยมบ้านหรือว่า เดินทางไปไหนก็แล้วแต่นะครับผมเนาะก็ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะ ขอให้มีความสุข สำหรับเทศกาลปีใหม่แล้วก็ปีนี้แล้วก็ปีต่อไปนะครับผมเนาะร่ำรวยเงินทองนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ <coughs> พี่ทอพารวยครับ พี่ทอพารวย บนครับ เด่นที่เก้า กับหนึ่งครับ จับคู่ชุดสองตัว ให้มาที่ ห้าเก้าครับ ห้าหนึ่งครับ ศูนย์เก้าครับ แปดเก้าครับ เจ็ดเก้าครับ แล้วก็ เจ็ดหนึ่งนะครับ <coughs> เน้นที่ ห้าเก้านะครับผมเนาะ แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับ ชุดสามตัวมีหกหางครับมี แปด ห้าเก้า สี่ห้าเก้าครับ ห้าศูนย์เก้าครับ หนึ่ง แปดเก้าครับ แปดเจ็ดเก้าครับ แล้วก็ สี่ เจ็ดหนึ่งครับ นี่ครับ เน้นที่ แปดห้าเก้าครับผมเนาะแล้วก็ สี่เจ็ดหนึ่งครับ ลงวันที่สองทับหนึ่งทับหกเก้านะครับผมเนาะนี่ครับ ชุดบนนะครับชุดบน มาครับผม มาดูชุดล่างต่อนะครับ <coughs> ช่วงนี้อากาศก็เย็นครับผมเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงครับผมกลางวันร้อนกลางคืนอากาศเย็นครับผมเนาะ หนาวๆครับ มาดูชุดล่างดีกว่ามา ชุดล่างของพี่ทอพารวยนะครับ นี่ครับ ล่างครับ พี่ทอพารวย โทรศัพท์เป็นอย่างนี้ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง โอเค พี่ทอพารวยครับ ก็ถือว่าช่วงหลังมานี่ ของพี่ทอพารวยครับก็ถือว่าแม่นครับผมเนาะ เข้าบ่อยมากครับผมเข้าเกือบทุกงวดนะครับของพี่ทอพารวยนะครับ ล่างครับ เด่นที่สามรองสี่ครับ เด่นที่สาม รองสี่นะครับ จับคู่ให้ที่มี สามห้าครับ สามแปดครับ สี่สามครับ สี่ห้าครับ แล้วก็ สี่หกครับ ล่างเน้นที่สามห้ากับสามแปดนะครับ ล่างเน้นที่สามห้ากับสามแปดนะครับ ลงวันที่ สองทับหนึ่งทับหกเก้าครับ มาครับผมเนาะพา เอฟ ซี ทางช่องครับมาแคปหน้าจอของพี่ทอพารวยนะครับ นี่ครับ ชุดล่างนะครับ โอเคครับผมเนาะมาครับ ทั้งชุดบนทั้งชุดล่างครับผมเนาะมาแคปหน้าจอเด้อครับผม แคปหน้าจอนะครับ บนครับเด่นที่เก้ากับหนึ่งครับห้าเก้า ห้าหนึ่ง ศูนย์เก้า แปดเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่งเน้นที่ชุดสองตัวบนครับเน้นที่ห้าเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งครับชุดสามตัวครับแปดห้าเก้า สี่ห้าเก้า ห้าศูนย์เก้า หนึ่งแปดเก้า แปดเจ็ดเก้า สี่เจ็ดหนึ่งครับเน้นที่แปดห้าเก้าแล้วก็สี่เจ็ดหนึ่งครับล่างครับเด่นที่สามรองสี่ครับสามห้า สามแปด สี่สาม สี่ห้า สี่หกเน้นที่สามห้ากับสามแปดครับ กสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทั้งช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบครับอย่าลืมฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ